น่าเอ็นดูน้องแอบิเกลจกข้าวเหนียวอย่างมืออาชีพถอดพี่สายฟ้า-พายุมาเป๊ะ มีเรื่องราวน่ารักน่ารักเรียกรอยยิ้มให้แฟนคลับกันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับซุปตาสาวชมพู่อารยาที่ดูเหมือนพักหลังมานี้ความฮอตของลูกชายฝาแฝดสายฟ้า-พายุและลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องเกลเนี่ยตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นซุปตาฟันน้ำนมเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ กับคลิปล่าสุดของน้องแอบิเกลที่ทางด้านโพลิพัทจัดให้นั้นได้โพสต์คลิปของน้องเกลกำลังนั่งจกกระติบข้าวเหนียวอยู่นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าทะมัดทะแมงสุดๆเลยล่ะค่ะแถมพี่ๆนั้นก็ยังแอบแซวอีกด้วยว่าคล้ายกับพี่พายุตอนเด็กๆเลย และบางคอมเมนต์ก็ระบุว่ากินข้าวเหนียวได้แล้วคนสวยน้องเกลเหมือนพี่พายุน่ารักลูกแม่ชมต้องจกข้าวเหนียวค่ะ เอ็นดูน้องเกลจกข้าวเหนียว ความลูกแม่ชมเนอะจกข้าวเหนียวเสื้อผ้า oversize น่ารัก น้องฉลาดมากถามอร่อยไหมพยักหน้าน่ารักจกข้าวเหนียวอย่างมืออาชีพจริงเลยค่ะเจ๊เกล
อร่อยค่ะ
น่ารักน่าเอ็นดูเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ